แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดตำนานของนักร้องลูกทุ่ง ลูกกรุงสวย
เออลูกกรุง สวยถึงขั้นด็อกเตอร์ด้วยเจ้าของเพลงดังต้องให้คนนี้ร้องท่อนหนึ่ง
เออมีด็อกเตอร์ด้วย อ่ะ ร้องหน่อยค่ะ
ทำไม
ทำไมถึงทำกับฉันได
นี่
อ่
้ เห็นไหม
แบบนี้เลยอยู่วงการบันเทิงมาทั้งชีวิตเลยนะคะแต่เชื่อ
า ค่ะ
ค่ะ
ไหมว่าวันนี้เธอจะมาพร้อมกับความสดใสสวยด้วยรวยเลิศอลังการมากๆจะเป็นใครไปดูกันค่ะ
อ่ะค่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ดาวใจ ไพจิตรสุดยอดนักร้องลูกกรุงแถวหน้าของเมืองไทยพ่วงด้วยตำแหน่งดีกรีด็อกเตอร์ วันนี้จะมาเผยชีวิตสุดหรูเลิศอลังการ พร้อมเคลียร์ประเด็นคนเมาส์รวยขนาดเนี้ย ไม่ต้องทำงานก็ได้ละมังจ้าแถมจัดเต็มครบสูตรทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่ใครเห็นต้องร้องว้าวว้าวว้าวพร้อมประกาศลั่นขอถวายชีวิตนี้แด่พุทธศาสนาไปเลยจ้าทำไมทำไมถึงสวยครบสูตรใจบุญได้ขนาดเนี้ย ไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่าจ้า ขอต้อนรับดาวใจ ไพจิตรหรือด็อกเตอร์เตือนใจสุจริตกุล
อลังการมากๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอ ต้องบอกว่าขอต้อนรับต้องใช้คำว่าด็อกเตอร์นำหน้าก่อนนะ
ค่ะ
ใช
คะด็อกเต่อร์เตือนใจสุจริตกุลหรือคุณดวงใจ
ดาวดาวใจ
ดาวใจ
ดาวใจ
ค่ะดาวใจไพจิตร
ไพจิตรนะคะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่
ดาวใจ
ะ สวัสดี
ะ
ไพจิตรค่ะ
เชิญค่
ค่ะ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
ะ โอ้โห
ยินดียินดีด้วยกับกับ
ค่ะ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
ค่ะ
จักระยะแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะสักระยะแล้วนะคะแม่ค่ะ
ระยะ
จำได้ที่เคยคุยกัน
โอ
ค่ะ
คุณแม่หนูถามก่อนที่จะคุยเรื่องอื่นกัน
้
ค่ะ
ทำไมต้องมีองครักษ์มาอยู่ขนาบข้างขนาดนี้ด้วยฮะ
อ๋อตอนนี้ต้องมาเฝ้าหมาค่ะ
อ๋อ
เอามาเฝ้าหมา
เฝ้าหมาเฝ้าคน
เข้ามา
<laughs> คือคือเป็นผู้จัดการค่ะสุ
ค่ะ
ค่ะ
กัญญาณเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็บัว
ค่ะ
ค่ะ
ทองไพจิตรค่ะคือไปไหน
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยบางทีเราแต่งตัวเยอะๆนี่มันก้มก้มเดินเหินลำบากนะต้องมีคนยกหางยกอะไรนิดนึงแม่ชอบเป็นคนยกหาง
จ้ะ ต้องให้มาช่วย
โอ้ย
<laughs>
หลายคนเนี่ยรู้ว่าเพลงของด็อกเตอร์เนี่ยดังมากๆ
ค่ะ
อยากให้ด็อกเตอร์ช่วยแบบว่าร้องเพลง
ค่ะ
สดๆในรายการอาจารย์เป็นหนึ่งเขาอยากฟังมากๆเลยค่ะเป็นเกียรติให้หน่อย
อ้าวแล้วซื้อลิขสิทธิ์เขายัง
อุ้ยตาย
เอาท่อน
เหรอ
เอาท่อนเดียว
เดียวค่ะ
นิด
ท่อนเดียว
ท่อนเดียว
นึงนะเฮีย
ค่ะ
อันนี้อะไรนะคะ
<laughs> นิดนิดนึงนะคะเฮียเจ้าของห้าง
นิดนึง แล้วแล้วถ้าเกิดคุณแม่ร้องปุ๊บข้างหลังเต้นด้วยไหมคะ
อ่าขอนิดเดียว เต้นไหมคะ
นิดนึง
นิดนึงนะนิดนึงนะ
เอาเป็นจังหวะหรือเอาเป็นอะไรด
แล้วแต่
ี
เอาแล้ว
คุณแม่จะ
ได้หมด
แต่
กรุณาเลย
เลยค่ะคุณแม่ค่ะ
เอานี้แล้วกันนะจะได้ไม่ไม่เป็นภาระใครทำไมถึงทำกับฉันได้
เออ
ดีแหละ เอามา วันนี้เดี๋ยวต้องเสียเงินแน่สามหมื่น
เออ
จ้า
อย่างน้อยๆสามหมื่น
อ่าอ่าอ่า
พี่หนิงยังขนลุกเหมือนเดิมเลยอะ
ค่ะ ทำไมคะอาจารย์
ฟังกี่ครั้งก็รู้สึกคือแบบแทรกซึมไปในความรู้สึก
ขอบพระคุณอาจารย์มากอาจารย์เจอทีไรแกแกชมทุกที
เนาะ
ใช่ไหมคะเพลงนี้เพลงนี้โดนใจอาจารย์เป็นหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ใช่แกโดนบ่อย
แกร้องตลอดทำไมถึงทำ
แกโดนคนทำบ่อย
นะ
ทำไมใช้เงินของฉันได้ใช่ไหม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาไม่ได้ใช้ของเราเราอะไปเปย์
เราไปให้เขา
อ๋อเราให้เขาเออ
ให้เขา
เอง
เราเปย์เขาไปเยอะ
เอ
เออ
พอใจพอใจ
อ
พอใจ
พอใจจะให้เด็กพอใจจะให้
อืม
ค่ะจะให้ใช่ไหมคะ
เด็ก อาจารย์เขาเลี้ยงเด็กเหรอฮะ
ใช่หลายคนด้วยค่ะ
แม่เลี้ยงหมาเลยเลี้ยงหมาดีกว่าอาจารย์
ชื่ออะไรอะคะน้องหมาโ
โจโจ้ค่ะ
โจโจ
จโจ้เพศอะไรคะ
อ่ะ
้
เนี่ย
เพศผู้แต่แต่ไม่มีครอบครัวค่ะ
เพศผู้ อื ม
คือคือในสคริปต์อาจจะให้เราบอกว่าให้เกียรติคุณแม่เรียกด็อกเตอร์ดาวใจแต่เราขอเรียกแม่ดีกว่าเนอะ
ค่ะ
ด็อกอย่างเดียวก็ได้
อะไรนะคะ
<laughs> ด็อกอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตเรียกแม่แล้วกันนะ
เรียกคุณ
ได้ค่ะ
คะคุ้นเคยกัน
แม่
ได้ค่ะได้ค่ะ
ดีนะคะ แม่ค่ะเวลาไปออกงานหรือเวลาเห็นแม่ทุกครั้งแม่จะสวยแบบ เดินมาแล้วเนี่ยอลังการดาวร้านดวงมากๆวันธรรมดาแม่แต่งตัวแบบนี้ไหมคะ
มาก
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรามีงานก็คือมีงาน
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมจึงต้องแต่งตัวมาจากบ้านเพราะมันลืมบางทีมาถึงอ่าลืมของสองเขากำลังยุ่งกันอยู่
ค่ะ
มันไม่มีคิวให้เราแต่งหน้าแต่งตัว
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะลำบากเราก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ปูมาก่อนเลย
อ่าแล้วก็มาเก็บเล็กเก็บน้อยบ้างอ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วว่าเราเป็นว่าตนนั้นเป็นที่พึ่งแห่งตนไง
ค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
เราเคยผิดหวังมาเยอะผ่านประสบการณ์มาเยอะ
อุ้ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังดูดีอยู่ขอถามแรงบันดาลใจชุดวันนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอขออนุญาตยืนโชว์อีกสักทีนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โจโจ้
โจโจ้อยู่อาจารย์ก่อนนะลูก
โจโจ้รอแม่นะ โจโจ้ไปอยู่กับอาจารย์ไปไม่กัดไม่เห่าค่ะ
มามาโจโจมาแล้ว
ไม่กัดไม่
โอเคค่ะ
ไม่เหมือน
เห่า
โจโจ
เจ้าของ
อึ๊บโจโจ
ชุด
เจ้าของก็ครบ
โจโจ
นี้
ค่ะแม่
ได้ไหมคะปึ๊บ
ได้ค่ะ
โจโจอุ้ยโจโจมองหน้าฉันด้วย
ความสวยค่ะ
นี่
สวยทนได้ค่ะ
อ่ะ
ชุดนี้แรงบันดาลใจอะไรคะเนี่ย
แรงบันดาลใจมาจากไหนคะแม่คะ
เออช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของโรคระบาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คนก็แบบ ตื่นตระหนกกันบ้างอะไรกันบ้าง
ค่ะ
แม่เธอ
ถ้าเราไม่แต่งตัวบิ้วเนี่ยคนก็จะแบบว่า ไม่อยากดูอ่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้ดูเดินอะไรกันนะฉันก็กลัวโรคภัยไข้เจ็บอยู่เนี่ย
ค่ะ
พอเราแต่งตัวอย่างนี้ทำให้เขาลืมลืมเรื่องหลังนี้ไปได้บ้าง
ค่ะ
เราเป็นแนวบันเทิงอ่ะ
อืม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
บันเทิงเริงรมย์
เขาเรียกว่าเพิ่มความสดชื่นสดใสให้กับการใช้ชีวิตด้วยไม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่บิ้วตัวเราด้วยนะ
อ๋อ
แม่ค่ะนี่หน้า
อืม
บำบัด
หน้ากากกันโควิดป่ะคะค่ะ
ถ่ายให้หน่อยลูก ขาถ่ายใส่ที่ถ่าย
หน้า ค่ะ ให้หนูใส่เหรอคะแม่
<laughs> ให้หนูใส่
หน้ากากกันโควิดป่ะคะแม่
อันนี้กันโควิดค่ะ
อ่าไปไหนแม่ต้องถือเดินอย่างนี้เลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยนะคะ
อ่า
โดย
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
เฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเจอเจ้าหนี้นะปั๊บ
ค่ะ
<laughs> โอ้ยอย่างแม่มีแต่ไปทวงหนี้เขาแหละแม่ไม่มีเจ้าหนี้
มีหรอกโห มี
จำ
พออย่าง
หรอก
แต่ลูก
นี้ปั๊บ
จำหน่ายที่ไหนคะ
หนี้
พออย่างนี้ปั๊บเนี่ยเจ้าหนี้ก็จำเราไม่ได้
เธอ
อันแน
รอดไปได้
่
ค่ะ
อีกวันนึง
แล้วปกติเวลาแต่งอย่างเงี้ยค่ะทั้งผมทั้งหน้าทั้งชุดเนี่ยทำเองหรือว่ามีช่างประจำตัวคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ทำเอง
โอเค
ทำเองทุกอย่างเลย
มันมันไม่ทันปัญหาปัญหาคือว่า
โอ้เก่งมาก
ช่างเนี่ยหนูก็รู้ว่าเขาว่างเราไม่ว่าง
ค่ะ
เราว่างเขาไม่
ค่ะ
อืม
ว่าง
ค่ะ
อ้าวเขามารอเราตีสี่ตีห้าอ้าวเราก็ตื่นมาไม่ต้องพักผ่อนกันเลย
ค่ะ
นักร้องนี่สิ่งสำคัญที่สุดคือการพักผ่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้านอนไม่พอเลยเป็นเสียงเป็ดเสียงไก่เลย
เสียงไป
ใช
จบเลย
่
แม่ค่ะกระโปรงแม่ทำไมต้องมีพลาสติกตรงนี้ด้วยคะ
เอาตอนนี้กันกันนี่ไงคะ
เชื้อโรคโควิดใช่ไหม
จัดการเชื้อโรคนี่ไง
อ่าเป็นแนวเป็นแนวการ
อ๋อ
โควิดโควิด
โควิด
เออ
สิบเก้า เนี่ยแหละอ่าเป็นแนว
คุณ
อืม
เป็นแนวแฟนซี
แม่คะ
เป็นแนวแฟนซ
ใช่แฟชั่น
ี ค่ะ
เพราะว่าคือให้มันกลมกลืนกับเรื่องราวเพราะแม่จบด้านนี้มา
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันเป็นเรื่องที่ว่ากระตุ้นกระตุ้นเตือนให้คนระวังอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องการดีไซน์ ค่ะ
อืม
ถุงมือนี่ก็ใส่เพื่อแบบว่ารักษาความสะอาด
อ่
อืม
เป็นต้นเป็นต้น
าเป็นต้นนะ
ค่ะ
เป็นต้นไป
คะ
คุณแม่คะเอ่อแต่งตัวเก่งแบบนี้เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ใน
นู่นไปเลย ไปนู่นเลยตาโจโจ้ไปนู่นเลย
เออ
การแต่งตัวแต่ละครั้งแต่งหน้าแต่ง
กว่าจะออกจากบ้าน
เออประมาณสองชั่วโมงค่ะเป็นเป็นว่าเป็นอย่างนี้ได้ค่ะ
ตัวเนี่ยค่ะ สองชั่วโมง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามีการปรับเสื้อปรับอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อืม
คือผมหน้าคือเราเรามีวัตถุดิบอะไรพร้อมหมด
ค่ะ
ค่ะ
ประสบการณ์เราเยอะพี่แม่อยู่ในวงการมาตั้งห้าสิบกว่าปี
ค่ะ
ใช
แล้วแต่อายุแม่ยังสี่สิบเก้าเองนะ
่ เออเชื่อเออ
อ่า เฮ้ยแต่สังเกตเห็นไหมว่าอย่างหนึ่งที่แม่จะแตกต่างจากเอ่อคนในยุคเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือเรื่องของการแต่งตัวแม่จะดูเป็นตั้งแต่สมัยไหนแล้วแม่จะดูเป็นผู้นำแฟชั่นมากกว่าในยุคนั้น
แต่แต่แฟชั่นแม่ก็ไม่เกาะติดมากเพราะว่าเราแต่งแบบคลาสสิกอะ
ๆค่ะ
ค่ะ
เราคลั่งไคล้แบบนี้อยู่ชอบชอบการแต่งตัวแบบอมตะคลาสสิก
ค่ะ
อือฮึ
เพราะเราไปตามแฟชั่นน่ะเราก็ไม่ให้แล้วหุ่นก็ไม่ให้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
วัยก็ไม่ให้เราตามไม่ทันหรอกแฟชั่น
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นอย่างเงี้ยกี่ปีกี่ปีเราก็อยู่อย่างเงี้ยก็ happy
แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
แรงบันดาลใจก็คือการที่มาร้องเพลงครับส่วนหนึ่งก็คืออยากแต่งตัว
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนเพราะการร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ยใครก็จะมาดูอ่ะแล้วคุณไม่
อืม
อืม
ดูแลตัวเองก็ไปซื้อแผ่นฟังไม่ดีกว่าเหรอ
ค่ะ อ๋
ต้องมีโชว์ด้วยอะเนาะ
เออ
อต้องมีโชว์
ต้องมีเรื่องของภาพด้วย เห็นว่าจริงๆแล้วลึกๆก็มีความชอบในเรื่องของตุ๊กตาบาร์บี้ด้วยป่ะคะ
ภาพที่มาก่อน ใช่ค่ะ
นี่ไงดูภาพแม่แต่ละ
ใช่ค่ะ
อืม
ภาพสิชมพู่ที่ขึ้นมาหน้าจอทีวี
มาเพราะว่าบาร์บี้เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของการแต่งตัวของผู้หญิง
อ่
ค่ะ
ในยุโรป
า
ค่ะ
ค่ะ
ในอเมริกามันก็เป็นสมัยโบราณคนไทยยังยังไม่มีแป้งไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เรียนแบบเขามั่งตามเขามั่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะจริงไหมอาจารย์
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ตอนนี้ตัวแม่เนี่ยมีเชื้อสายอิตาเลียน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกครึ่ง
อ๋
อืม
อิตาเลียน
อ่า
อ
มันก็เลยมีเชื้อเชื้อมันก็คือมันเกี่ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
ดี เอ็น เอ มันมันก็
มันชอบอะเนาะอ่
อยากทำอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วไม่เหนื่อยคนอื่นเขาก็บอกแต่งตัวเหนื่อยฉันไม่เหนื่อยคุณไม่ต้องมาเหนื่อยแทนฉันหรอก
า
มันคือความสุขเนาะ
มีความสุข
ใช่
แม่เนาะอะไรที่ทำแล้วมี
อืม
ออกมาแล้วเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ๆให้ประชาชน
ความสุข
ค่ะ
อย่างอย่างการที่ใช้หน้ากากหน้ากากนี่ก็ยังไม่เคยใช้มามาหยิบมาก็เพราะว่าเออคิดว่ามันเข้าเรื่องราวอ่ะเข้าเรื่องราวอ่ะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หน้ากากโควิด
เอ
หน้ากาก
อะเนาะ
อ
แม่ดาวใจขา
ค่ะ
แม่แม่เอาหน้ากากออกดีกว่าค่ะ <laughs> หนูเห็นแต่ลูกกระตาแม่
<laughs>
เสื้อชุดที่มีและที่แต่งตัวเนี่ยที่แพงที่สุดเลย ประมาณเท่าไหร่แม่
คือแม่ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรมาก
ค่ะ
อืม
คือใช่ไงอะไรที่ควรใช้เราก็ใช้อะไรไม่
ค่ะ
ค่ะ
ควรเรามีเสื้อผ้าเยอะมากเรา adapt
ค่ะ
apply ได้ตลอดเวลา
อือหือ
ค่ะ
ตัดจน จนร้านทุกๆร้านบอกว่าแม่ไม่ต้องตัดแล้วล่ะเพราะแม่มีทุกอย่างแล้ว apply ได้
อืม
คือเป็นคนที่มี gift ในด้านแล้วเรียนเรียนด้านนี้มา
อือหือ
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของดีไซน์เรื่องของแต่งตัวใช่ไหมคะ
ดีไซน์ค่ะค่ะความคิดความอ่านแล้วอะไรถ้าจะต้องชุดเราเป็นแสนเราก็ต้องซื้อเพราะเพราะเรารู้ว่าคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
คุณแม่แอบ
ถ้าไม่คุ้มก็ไม่ซื้อค่ะค่ะ
แอบอยากรู้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย ถ้านับได้จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย กี่ชุด
เป็นหมื่นนะเป็นหมื่น
นับเป็นนับเป็นตู้ดีกว่า <laughs> เป็นหมื่น
เป็นหมื่นหมื่นชุดค่ะ
เป็น
ชุด
เป็นหมื่นชุด
หมื่น
เพราะที่เก็บที่เก็บห้องเก็บเนี่ยห้องเก็บเนี่ยก็ใหญ่กว่าสตูดิโอหน่อย
โอ
โอ้โห
โอ้โห
้
ค่ะ
เคยคิดจะปล่อยแบบมือสองไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีใครใส่ได้อะของเราไม่ปกติมันไม่ใช่เสื้อผ้าแบบนั้น
คือ คือเรียกได้ว่าแม่จบด้านนี้มาแต่กว่าจะจบมาได้เนี่ยแม่ต้องทุ่มเทในเรื่องของการเรียนด้านแฟชั่นดีไซน์เนี่ยอย่างหนักหนาสาหัสเลย
อ๋อ
เอ่อเรามี gift อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่เพื่อเราไปเรียนระดับปริญญาโทตอนนั้นเรียนปริญญาโทของจุฬาเนี่ย
ค่ะ
จ้ะ
แฟชั่นดีไซน์สิ่งทอเนี่ยเราก็รู้มากขึ้นไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่มีเสื้อผ้าเยอะเพราะว่าเราเราก็เก็บไงเราใส่หุ่นไว้เลยนะ
ค่ะ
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 ใส่เป็นตุ๊กเป็นหุ่นนะอย่างน้อยๆห้าสิบชุดอยู่ในห้องนั้น
อ๋อ
ค่ะ
เรียงไว้เลย
เป็นตุ๊กตาหุ่นเลย
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไม้แขวนสเตนเลสทั้งหมด
อื
มีพลาสติกคลุม
ม ค่ะ
ค่ะ
เย็บเฉพาะเวลาจะไปหาอะไรเนี่ยเราก็จะไปหาเป็นกลุ่มๆส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เรื่องราวมันจะเชื่อมกันได้หมด
ค่ะ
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 เสื้อผ้าของเราเนี่ยมันจะเชื่อมเรื่องเชื่อมราวกันได้ไม่ใช่ว่าโดดขึ้นมาตัวตนของเรามันมันจะมันจะคล้ายๆวนๆอยู่อย่างเงี้ยแต่มีมีตามสถานการณ์อ่ะมีหน้ากากมา
ค่ะ
ค่ะ
มีนู่นมีนี่มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าในในห้องที่เก็บเสื้อผ้าทั้งหมด
ค่ะ
เวลาไปงานทีมีหยิบมาประยุกต์กันด้วยใช่ไหมคะ เอาเสื้อตัวนี้กระโปรงตัวนี้มา
แน่นอนอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
match มา
ใช่แล้ว
เออ
match มามิกัน
เครื่องประดับอีกต่างหากใช่ไอ้พวกต่างๆ
อืม
อ่
นานาทั้ง
ค่ะ
า
ทั้งของแพงของไม่แพงเกือบจริงของจริงมีหมดแล้วจิตใจของเราเนี่ยเราไม่ใช่คนชอบอวดร่ำอวดรวย
ค่ะ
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 อยากสวยเพื่ออะไรเพื่อประชาชนจะได้มีความสุขเขามองเห็นเขาก็มีความสุขใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ใช่
เออคุณดาวใจมาไม่ได้ผิดหวัง
ค่ะ
ออกคอนเสิร์ตในคนดูหมื่นคนเนี่ยออกมาเนี่ยเขาดูหมดเลยนะสัมผัสแรกนะคือเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนนะเสียงยังไม่รู้จะดีเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่บังเอิญเสียงแม่มันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
อันแน่อันนี้
นะ
อืม
ยอมรับอันนี้ต้อง
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ยอมรับ
นิดนึงนิดนึงยกหาง
อ่าอันนั้นต้องยอมอันนั้นต้อง
ค่ะ
นิดนึงเรื่องเสียงมันก็ผ่านอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ต้องดูว่าเออไม่ได้เห็นนานแล้วสภาพจะเป็นไง
ยอมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ออกมาปุ๊บเราสามารถนำพาชุดสวยๆออกมาให้เขาดูได้
ค่ะ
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 ในร่างกายของเรา
ค่ะ
อืม
รองเท้ากระเป๋าทรงหูทรงผม
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆนานานะคะดูน่ายังแต่งตัวให้มันเลย
อืม
ใช่ ดูสิโจโจ้ยังน่ารักเลย
เออ จริงๆอ่ะวันไหนถ้าคุยแซบโชว์ทำเทปพิเศษอ่ะขออนุญาตไปว่าเปิดกลุ่คุณแม่เลยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
คือจริงๆพอพูดว่าบอกว่าทุกอย่างเนี่ยที่ห้องเก็บเสื้อผ้าคุณแม่ใหญ่กว่าสตูดิโอเราเราชักอยากเห็นว่าจริงๆมันเป็นยังไง
ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่มีลืมบ้างไหมคะว่าอย่างสมมติว่าวันเนี้ยเราอยากจะใส่อย่างเงี้ยแล้วเราลืมว่าไอ้ตรงนี้เก็บตรงไหนอะไรยังไง
ลืม มันลืมอยู่แล้วมันลืมอยู่แล้วมันต้องมีพวกกลุ่มของเราเนี่ยสามารถจำได้ไหมบางทีก็เปิดรูปให้ดูบางทีก็วาดรูปให้ดูเอามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
mix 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 match
ค่ะ
ค่ะ
mix and match ได้เพราะว่าเราเราใช้เงินเป็นน่ะเรารู้ว่าเราควรจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่เงี้ยเราอาจจะซื้อมาเพิ่มเติม
ค่ะ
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 ไอ้นี่ไอ้นั่นมาเพิ่มเติมเรื่องราวหรือว่ามีแม่มีเออร้านของแม่เองเป็นโอ๊ตกูตู
ค่ะ ค่ะ
อืม
เองร้านของแม่เอง
อืม
อ๋อ
เสื้อผ้านี่ผลิตเอง
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยทำงานง่าย
ออกแบบเองตัดเย็บเอง
อ่
อาจารย์
อืม
เราจะทำอะไรเราก็ทำได้นึกขึ้นมาตอนห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเรียกเด็กเลยเนี่ยช่วยกันเออแม่มี
า
ค่ะ
ผ้าอยู่นะ เพราะแม่เป็นคนข้างใครหนึ่งแม่คิดว่าผ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ค่ะ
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 มันแปลให้คนเป็นนางเป็นเอ่อเจ้าหญิงก็ได้เป็นราชินีก็ได้เป็นขอทานก็ได้
ค่ะ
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 เสื้อผ้าทรงผมอะไรต่างๆ
จริง
จริงๆเลยอาจารย์เป็นหนึ่งแอบบอกหนูอุ้ยแม่แต่งตัวดีเขาอยากแต่งบ้าง
เหรอคะเดี๋ยวแม่จัดให้
จริง ใช่ไหม
เริ่ม
ไม่ถึง
ใช่ไหม
จากทรงผมก่อนค่ะคุณแม่
ล้านหรอก ไม่ถึงล้านหรอก
ขอก๊อปทรงผมก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะสั่งครอบให้ค่ะ
ค่ะ
โอ้
เป็นวิกเป็นวิกครอบให้
แม่คะอย่างชุดองครักษ์ของคุณแม่เนี่ยใครเป็นคนดีไซน์ออกมาคะ
ค่ะ แม่เอง
แม่เป็นคนดีไซน์เอง
ใช่ค่ะ
น่ารัก
แล้วเวลาไปไหนเนี่ยองครักษ์ของแม่ก็จะต้องแต่งตัวเหมือนกันอย่างนี้
ใช่ค่ะคือแม่มีวงดนตรีของแม่เองชื่อวง
ค่ะ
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 ดาวค้างฟ้า
ค่ะ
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 มีนักร้องนักดนตรีเป็นกลุ่มอาวุโสที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วเราก็ดีไซน์ชุดแต่งเหมือนกันหมด
ค่ะ
เหมือนกับทีมฟุตบอลเนี่ยเขาจะต้องแต่งตัวเหมือนกันแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่เราก็เหมือนกันเพื่ออะไรเพื่อว่ามีสง่าราศีไปด้วยกันแล้วมันเห็นกันแ
อ่า
ค่ะ
ต่เดิมไม่มีแม่ไม่ได้เก่งขนาดคิดไว้ก่อนแล้ว
ค่ะ
หากันไม่เจอ
อ่า
ปนเปกันไปหมด
อืม ค่ะ
อืม
เอ้ยไม่ได้แล้วนี่เราก็ต้องทำทำขึ้นมาก็ทำไปเลยห้าสิบเซต
ค่ะ อ่าเหมือนกันเลย
มาวันนี้แดงม่วงแต่หลากหลายรูปแบบนะ
ค่ะ
โอ้สลับ
ค่ะ
เสื้อกั๊กก็มีอะไรมีหมด
โอ้โห
ค่ะ
ทุกคนเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดเลยเอาอาวุโสแปดสิบเก้าสิบใส่มาแล้ว แบบ
เออดูด
เหมือนก็
ี
อืม
ชุบตัวเขาก็มีกำลังใจคนดูก็มีกำลังใจ
ค่ะ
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 มันมันคุ้มที่สุดเลยค่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่องครักษ์นะคะ ชุดของโจโจ้ค่ะคุณแม่ก็ดีไซน์นะคะ
อืม
โจโจ
เจ้าโจ
วั
้
โจ้นะคะ
นนี้เรียบเตรียมตัวไม่ทัน
แต่งตัวดีกว่าอาจารย์อีกนะ
แหม
<laughs> อาจารย์
อาจารย์ คุณคุณ
เออ
ค่ะ
แม่ค่ะโจโจ้เนี่ยมีชุดที่ไม่อไม่ธรรมดาบ้างไหมคะมีชุดอลังการสำหรับโจโจ้บ้างไหม
มีค่ะวันนี้วันนี้
แบบชุดชุดแม่กับโจโจ้ match กันอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีค่ะแต่วัน
อะไร
อืม
นี้วันนี้มันคว้าไม่ทัน
อ่า
คว้าไม่ทันเพราะหลายเรื่องก็เลยไปเจ้าแม่
ความ
ค่ะ
คือพัฒนาเสื้อผ้าชุดนี้ขึ้นมา
มี
ค่ะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ทำไว้เออค่ะ
อ่า
จับไปจับมาจับไปจับมาไอ้ที่ว่าจะใส่บางทีก็ต้องตัดออก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เกินนี่ขาด
ค่ะ
หรือทำให้มันดู กลมกลืนกับเรื่องราว
ค่ะ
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 และให้น้องทุกคนให้ท่านผู้มีเกียรติที่บ้านเนี่ยแฟนคลับเนี่ยเขารู้ว่าเออดาวใจยังยังโอเคนะ
ยังสวยนะ
โอเคมีความสุขเพราะว่าปีนี้ขออนุญาตถามอายุได้ไหมคะ ขออนุญาตบอกได้ไหมคะ
งานก่อยเหรอลูก
โอ๊ยตายแล้ว
งานก่อนงั้นเอาเรื่องนี้ดีกว่าแม่
งั้นข้ามไปงั้นข้ามข้าม
หนูอยากรู้มากเลยอ่ะคือแม่เองเนี่ยเป็นคนที่เอาว่าง่ายๆงานคอนเสิร์ตก็งานจ้างก็เยอะมาก
ค่ะ
จ้ะ
แต่แม่ยังมีเวลาลงเรียนปริญญาเอกถึงสองใบเลยเหรอคะ
ปริญญาเอกนี่เราได้ดุษฎีบัณฑิต ของของมจรเนี่ยเป็นได้กิตติมศักดิ์
ค่ะ
ค่ะ
แต่เรียนเองเนี่ยคือที่จุฬาลงกรณ์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งใบ
อ่าที่
เป็นรวม
อืม
เรียนเองนี่เป็นคณะ
เป็นสอง เอ่อศิลปกรรมศาสตร์
เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบดีไซน์ใช่ไหมคะ
เอาเอาออกแบบ ตอนจบโทเนี่ยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าไม่ได้ไม่ได้มาอวดนะอยากจะให้รู้ว่าคนเราไม่แก่เกินเรียน
ค่ะ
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 นะคะ เอ่อเราเราเรียนตรีโทเอกใช้เวลาตั้งสิบห้าปีนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเวอร์ไปหน่อยแต่ก็จบดีกว่าไม่จบ
ค่ะ
ใช
ใช่ไหมคะ
่
ตอนนี้เรา เอ่อช่วงที่ถามว่าทำไมสองใบสองใบเพราะว่าจากมหาจุฬาคือมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เราทำด้านส่งเสริมพุทธศาสนามายาวนาน
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่อะท่านก็ให้เป็นเอ่อปริญญาเอก
ค่ะ
ของมหาจุฬาวิชาพุทธศาสนา
ค่ะ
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 เป็นเป็นผู้ส่งเสริม
ค่ะ
คือทำมายาวนานนะ
จ้าจ้า
ไม่ใช่มาว่าผักชีโรยหน้านะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ที่เรามาเรียนเองเนี่ยก็คือตอนโทนี่คือแฟชั่นดีไซน์และสิ่งทอตอนเอกต้นเขาต้องมีหัวข้อทราบใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การจบหัวข้อหัวข้อของเราคือต้นแบบการร้องเพลงไทยลูกกรุงแบบดาวใจ ไพจิตร
อันเนี้ย
นี่คือต้น
เลิศ
อ๋อ
ต้นแบบ
เรียกว่ามันเหมือนเป็นงานวิจัยตรงนี้ด้วยป่ะคะแม่
งานวิจัยที่ใช้เวลายากมาก
ค่ะ
แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยชำนาญแต่การมาวิจัยการกลั่นกรองตัวเราออกมาเนี่ยท่านสามารถจะกดเข้าไปดูได้นะคะว่างานดุษฎีนิพนธ์ของ
ค่ะ
ค่ะ
ดรดาวใจ ไพจิตรจุฬาลงกรณ์เนี่ยเขาจะขึ้นมาเลย
อ่ะมันก็คือสมมุติถ้าใครอยากจะเก่งเหมือนแม่ร้องเพลงได้เป็นดาวเหมือนดาว
ค่ะ อยากเป็นดาวใจ
ค่ะ
ใจ
อ่านอ่านเล่มนี้
อ่านทำยังไงขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่มีหมดถูกไหมคะ
ใช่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  อ่านเลยอ่านแล้วคุณเป็นดาวใจเลย
อ่าฮะ อ่า
ค่ะแต่คุณก็ต้องสวยนะ
อืม
ค่ะ
อู้ดาวใจ
อ่า
ไม่สวยก็กลายเป็นสวย
สวย
อ่า
คุณแม่
เออ
ค่ะ
อย่างอาจารย์ได้ไหมอ่ะแต่อาจารย์ไม่สวยอ่ะ
ได้ค่ะ
อยากเชื่อไหม
เดินถูใส่วิกใกล้จัน
ไม่อาจารย์ถ้ามีเวลานะหนูเลยอยากจะเห็นแบบว่าเทปยังไงรู้ไหมให้แม่เนี่ยแต่งอาจารย์เป็นดาวใจ
อุ๊ย
ไพจิตรอะ
ตายแล้วฉันจะเป็นดาวรายเลยนะคะ
เอาไหมอาจารย์
คุณแม่
สักวันหนึ่งสักวันร่วมกัน
ต้อง
สักวันหนึ่งแม่
ทำงาน
ลอง
ทำเทปพิเศษแม่อาจารย์
คนทั้งประเทศคงศรัทธาอาจารย์เพิ่มขึ้น
ค่ะแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าอาจารย์ร้องเพลงเพราะไง
เออ
อุ๊ย
แต่ที่จริงอาจารย์ใช้ลิปซิงค์
จะเออ
ก็ได้
คุณแม่เอาจริงคุณแม่เอาจริงค่ะท่านผู้ชม
เออต้องลอง ต้องลองอาจารย์ต้องลอง
แต่แก้มีคำพูดหนึ่งที่คุณแม่พูดว่าคนเราเนี่ยไม่แก่เกินเรียน
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อันเนี้ยดีมากๆแม่
เพราะที่มาพูดมาคุยเนี่ยเดี๋ยวว่าเอ้ยแหมก็คุณก็จบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่คุณจะไปคิดอย่างนั้นถ้าคุณเรียนเรียนอะไรก็ได้ไม่ต้องมาเรียนจุฬาถ้าคุณคิดว่ามันยุ่งยากเกิน
ค่ะ
ค่ะ
ไปคุณก็เรียนอะไรก็ได้ที่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวคุณ
อือหือ
ค่ะ
ต่อตัวของคุณ
ค่ะ
เย็บปักถักร้อยทำแมสเนี่ยคุณไม่ต้องไปยืนขอใครเลยเสื้อผ้าเก่าๆเนี่ยนะคะคนเราต้องมีเสื้อผ้าเก่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็ซักให้สะอาดเราตัดเราทำ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปง้อไม่ต้องไปนั่นใครแม่ทำเองแม่ทำถวายพระด้วยตอนนี้ถวายพระสงฆ์ทั่วประเทศ
ค่ะ
โอ้
โอ้สาธุ
อืม
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
เดี๋ยวจะมาให้ดู
แม่คะ
ค่ะ
ความความลำบากหรือว่าความที่เราจะต้องผ่าฝ่าฟันในการอดทนเรื่องเรียนเนี่ยแม่มีอะไรพอจะเล่าเป็นวิทยาทานให้แบบว่าลูกๆฟังบ้างไหมคะ
ค่ะ อ๋อมันมีคือว่าอย่างนี้ตอนเราไปเรียนเนี่ย
ค่ะ
ก็มีส่วนใหญ่ก็เด็กเพิ่งจบ
ค่ะ
มี <laughs> แก่ที่สุดคือเราใช่ไหมตอนไปสมัครเขานึกว่าเอ๊ะเป็นแม่มาส่งใครมาส่งลูกส่งหลานหรือหรือเป็นอาจารย์มาสอนไม่ใช่แม่จะมาเรียนเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันเขาตอนแรกที่สมัครเข้าปริญญาโทไปได้เนี่ยเราได้คนที่สิบสี่เ
อื
ค่ะ
ขารับสิบสี่คน
ม
ค่ะ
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 มาเป็นเป็นพันๆคน
ค่ะ
แล้วเขาก็มามาแซวแม่ว่าพี่หมูว่าคนที่สิบสี่เลยแซวอะแซวในห้องแบบก็
ค่ะ
อืม
ยังดีดีถ้าคนที่สิบห้าก็ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราทำอะไรเนี่ยเขาก็จะเหมือนมองขวางๆว่าอืมอย่างนี้มันอาจารย์ก็ให้ผ่านเลย แต่อาจารย์ก็มีวิธีดู
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เรียนกับเด็กเรียนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนที่ที่เขาชอบมาค่อนมาขอเราตอนนี้ก็ไม่มีงานทำเลย
อ
ค่ะ
โอ้โถ
ืม
เอาอย่างนี้ต้อง
มันได้ที่หนึ่งนะ
ต้องลองดูก่อนไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียวแล้วไม่เคยลงมือทำต้องลงมือ
ใช่
อา
ทำแบบนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จแน่นอน
คือคือเรามาไกลเรามา
ค่ะ
นะคะ
ไกลแล้วเรามาไกลแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วทำอะไรทำไมยังยืนหยัดอยู่ได้อดทนอยู่ได้ในวงการห้าห้าสิบปีเพราะเราเอาจริงทั้งในเรื่องการร้องเพลงในการเตรียมตัวเรามุ่งมั่น
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีความมุ่งมั่นมีทำการบ้านพอคิดไปคิดตลอดเวลาว่าเราจะทำอะไรได้
ค่ะ
มารายการนี้ทำประโยชน์อะไร
ค่ะ
ใช่ไหมใ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ห้ให้มันแปลกและแตกต่างกว่าที่เคย
ค่ะ
นี่แหละเมื่อกี้หลุดประโยคมาแล้วในเรื่องของการเอาจริงเดี๋ยวเราเบรกกันก่อนดีกว่าเพราะช่วงหน้ามีเรื่องของการเอาจริงอีกหนึ่งเรื่องก็คือจะเข้าสู่พุทธศาสนาอย่างจริงจังจะละทางโลกแล้วจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาคุยกันช่วงหน้ากับคุยแซ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บโชว์ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมากับคุยแซ่บโชว์นะคะยังอยู่กับแขกรับเชิญสุดแซ่บของเราค่ะเมื่อกี้ทิ้ง
ค่ะ
ค่ะ
ไว้ในเรื่องของพุทธศาสนา
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์
ค่ะ
จริงไหมที่ดรดาวใจประกาศว่าจะทุ่มชีวิตจากนี้ให้กับพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ
อืมจริงเหรอคะ
ถวาย
อืม
ถวายชีวิตนี้เป็นพุทธบูชา
ค่ะ
อันที่จริงใจจริงอยากบวชนะ
โอ๊ยสาธุ
ค่ะ
ลึกๆอ่ะแต่ถ้าคิดดูแล้วถ้าบวชเรายังทำประโยชน์ได้น้อยกว่าที่เราอยู่ตอนตอนนี้
ค่ะ
อ๋
มากกว่าตอน
ค่ะ
อ
นี้เราคล่องตัวกว่าไง
ค่ะ
สามารถรับใช้ อย่างมนตรีดาวข้างฟ้าเนี่ยก็อยู่ภายใต้ร่มโพของหลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ
ค่ะ
ดาว
ค่ะ
อืม
ข้างฟ้าที่เราทำกันเนี่ยท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ท่านดูแลอยู่ด้วยแล้วเราก็รับใช้ท่านกันทั้งทีมทำ
ค่ะ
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 กันมาสองปีแล้ว
ทำอะไรบ้างคะ ที่ผ่านมา
รณรงค์ช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุกัน
จ้ะ
แล้วก็ส่งเสริมศิลปินอาวุโสที่ป่วย ป่วยหนักบ้างบ้างก็จะนอนติดเตียงอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราก็เยี่ยมไข้แล้วก็ส่งเสีย
ค่ะ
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 แล้วท่านที่มีพลังกำลังวังชาไม่มีเวทีเราก็จัดการหาเวทีให้
ค่ะ
โอ้
ก็มีรายได้มีอะไรกันแต่จากที่ว่าเกือบจะป่วยแล้วก็ไม่ป่วยแล้วเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีนัดมีงานมีการเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนสดชื่นกันหมด
ค่ะ
ได้มาใส่ชุดที่แม่ออกแบบไว้เนี่ยเขาก็มีพลังตอนแรกตอนแรกไม่เต็มใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะเอาฉันมาใส่ชุดใส่ชุดอะไรฉันไม่เคยฉันก็เคยแต่อิสระใช่ไหม
ค่ะ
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 อยากใส่อะไรก็ใส่สุดท้ายชุดละลูกชุดละลูกใช่ไหมเพราะว่าเขาเคยแล้วเนี่ยเพราะชุดเราตัดสวยสะอาด
อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราไว้เก็บไว้เป็นของ center นะของ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกลางนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แต่ว่าถึงเวลาวันแล้วจะกะงานนี้เหมาะอะไรงานนี้เหมาะอะไรงานนี้เหมาะอะไร
ค่ะ
คิดให้แต่งหน้าให้ด้วยทำผมให้ด้วย
คือสิ่งที่แม่เรียนมาเนี่ยไม่
อืม
ไม่ ไม่เสียดายเลย
ใช่
ค่ะ
ใช่
ใช่ใช่
เพราะแม่สามารถเอามาต่อยอดทำให้คนเนี่ยมีความสุข
ค่ะ
พอชีวิตมันมีความสุข มีความ
ค่ะ
ใช่ใช่
สดชื่น เขาเรียกว่ามันก็ร่างกายมันก็จะได้รับการฟื้นฟูกลับมาแข็งแรง
ใช่
ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ใช่อย่างที่เขายังไม่ป่วยถ้าเผื่อไม่มีงานไปนานๆมนุษย์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ป่วยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
โดย
อา
ใช่ใช่
ธรรมชาติ มันไร้มันไร้ค่า
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
บางคนก็พูดคนเดียวแล้ว
อา
ค่ะ อื
ใช่ไหมโทรหนูเมื่อไหร่มีอะไรบอกแม่เดี๋ยวหนูสุดท้ายเมื่อเราตั้งวงขึ้นมาเนี่ย
ม
ค่ะ
ก็ชีวิตทั้งหมดเหล่านี้หกหกเจ็ดสิบชีวิตนะ
ค่ะ
ค่ะ
นักร้องดนตรีเนี่ยเขามีฝีมืออยู่แล้วพร้อมแสดงปรมาจารย์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะเป็นเจ้าของเพลงเสียงทองคำ
ค่ะ
บางคนเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาต้องการการแสดงไง
อ๋
อา
การแสดงความสามารถของเขาซึ่งมันมีมูลค่าประมาณไม่ได้
อ ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
นะคะ
แม่คะ แม่นับถือพระพุทธศาสนาแบบเนี้ย แม่เคยเจออะไรที่แบบเป็นปาฏิหาริย์ที่แม่คิดว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้แม่ศรัทธาไหมคะ?
ก็ก็หลายๆครั้งนะแต่มัน
ค่ะ
อะไรบ้าง
ไม่ใช่เรื่องแบบพูดผีปีศาจอะไรกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องว่าเราถวายเอ่อเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ย เราได้ถวายพระพุทธรูปไปสามองค์
ค่ะ
ค่ะ
ที่พระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะ
ค่ะ
ขนขึ้นไปอ่ะตอนนี้ในวันที่เราขนขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ของของวันที่ขน
ค่ะ
ก็ขึ้นกันไปอะไรรถบรรทุกบรรทุกขึ้นไป ไม่สามารถจะยกองค์พระลงมาจากรถได้รถกระบะ
อืม
อืม
หกล้อเนี่ย
อืม ค่ะ
หกล้อเนี่ย
ค่ะ
ยกยกไม่ลง
เพราะ
ค่ะ
เพราะว่ามันหนักมาก
อะไรรู้ไหม อ๋อ
ในในในช่วงนั้นอ่ะที่เราก็เกณฑ์คนมีทหารมีตำรวจมีอะไรต่างๆแล้วนะตอนนั้นมันยังไม่มีไอ้รถไฟแบบนี้แต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะช่วยที่ช่วยยกอะเนาะ
ตอนนี้มี ต้องยกกันอะไรกันยัง
เคนยังไม่มีเคนใช่
ค่ะ
ไม่มี
อือ
ไหมคะ
ยังไม่มีเคนไม่ต้องพูดถึงก็มือนี่ไม่มีจะสอนแล้วก็ยกไม่ได้
หือ
ค่ะ
แล้วใน just snap นั้นอ่ะก็มีรถการไฟฟ้าขึ้นมาพอดี
อืม
ขึ้นมาเพื่อจะไปซ่อมไฟฟ้าบนตำหนักภูพินราชนิเวศ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนนะเห็นเหลือไปเห็นรถส้มๆอ่ะแล้วก็มีที่คีบอย่างเงี้ยอ่
เหมือนที่คีบค่ะ
อ๋อ
าทุกคนร้องเรียกเลยกลัวเขาวิ่งผ่านไปทั้งที่เขาผ่านไม่ได้หรอกเขาต้องอืดๆขึ้นมาอย่างนี้ใช่
อือหือ
ค่ะ
ไหมก็เขาก็มาช่วยจัดการให้แล้วก็เราก็ได้ตั้งชื่อว่าพระพุทธบารมีศรีมงคลญาณพระพุทธประสิทธิ์คุณวิริศปฏิหารพระพุทธโพธิญาณอะไรเงี้ยก็ตั้งชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
ค่ะ
เหมือนเป็นจังหวะ
ค่ะ
เป็น
จังหวะที่
พอดีเลยเนาะมันจะปาฏิหาริย์
ไม่มีทางที่มาเจอได้อย่างนี้หรอก
แล้วเรื่องดวงชะตาล่ะคะแม่แม่เชื่อไหมคะ
ความเชื่อเนาะ
เชื่อเพราะว่าถ้าเรามีลิขิตนะ
ค่ะ
ควรจะเป็นยังไงก็ต้องมีความใกล้เคียง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่แต่อาจารย์ว่าคนเกิดวันเสาร์นี่นี่จะดีไหม
จะดูเลยใช่ไหมคะ
ดูดูเถอะ
ดูเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการแล้ว
คุณแม่ค
เดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวุ
ดู
ณแม่
จบรายการเรามือแต่ตอนนี้กำลังสงสัยว่าแม่ถืออะไรอยู่ในมือคะ
ที่ถือในมือเนี่ยค่ะ
นี่คือแมสค่ะแมสที่เราจะถวายพระสงฆ์ค่ะ
ค่ะ
นี่ไม่ใช่ไพ่นะคะที่ถือ
ค่ะ
ค่ะ
ถืออยู่เนี่ย
เห็นบอกว่าแมสอันนี้ก่อนหน้านั้นน่ะแม่เป็นคนลงมือเย็บเองแล้วเย็บกัน
ความคิด
อืม
ไม่ทัน
ใช่ค่ะคือเรามีเรามีโกจูของเราอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเราก็นำร่องด้วยกันก๊อปแบบมาจากโรงพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
ให้มัน
อืม
นั่นแล้วใช้ใช้ผ้าจีวร
ค่ะ
เพื่อให้แล้วทำออกมามันไม่ไม่สามารถจะทันก็ถวายไปที่วัดโพ
ค่ะ
ค่ะ
วัดโพที่เราไม่รู้มา
ค่ะ
จังเลยอ่ะ
ก่อนมีพระประมาณสามร้อยรูปนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วัดอรุณ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจจะถวายให้ครบเก้าวัดตอนนี้เราก็ได้ทำเร็วที่สุดแล้วจากวันที่เราคิดจนถึงวันนี้เราได้วันนี้น่าจะได้หกพัน หกพันอันแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ใช่เพียงพอกำลังเร่งอยู่เพราะว่าเออเ
ค่ะ
พระสงฆ์ในประเทศไทยเรามีเยอะมากนะคะ
ขาเดือดร้อนเดือดร้อนท่าน เราเราจะวัดที่เบื้องต้นจะวัดที่ติดต่อกับชาวต่างประเทศก่อน
ค่ะ
เพื่อท่านจะได้ปลอดภัย
อ๋อใช
ค่ะ
ตอนนี้
่
อ๋อ
อันนี้ให้หนูสัมผัสดูนะคะก็คือว่าเออ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ซักได้
ค่ะ
ใช้ได้เป็นร้อยๆครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้แฟบใช้สบู่แล้วก็แขวนแล้วใช้อีกได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แบบแบบไม่ใช่ขอบใช้เครื่องปั๊มนะคะ handmade
ใช้ handmade
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าทุกขั้นตอนในการ
ใช้มือทำ
เจ้าค่ะ
ผลิตเนี่ยคุณแม่ก็ปรึกษาด้วยว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงให้สักกี่ครั้งแล้วก็ความสะอาดยังไง
ใช่ค่ะเรามี มีมีตัวกรองใช่ค่ะ
อืม
มีมี
ข้างในมีตัว
อืม
ตัวกรองอากาศค่ะ
กรองขออนุญาตนะคะแม่คะ
ฆ่าเชื้อค่ะ
อ่าเดี๋ยวแกะคุณผู้ชมดูค่ะ
เปิดได้เลยค่ะ
แม่คะแล้วอย่างเงี้ยแม่เอางบจากที่ไหนมาทำเห็น
ข้างใน แม่ออกเอง
เห็นบอกแม่
ออก
โอ้
ตั้งใจจะทำแจกทั่วประเทศให้พระให้ครบ
แต่ว่าแม่ออกเองอะสามพัน
ค่ะ
สามพันอัน แต่
ค่ะ
ค่ะ
ญาติโยมได้ทยอยเข้ามา
ค่ะ
เพื่อนพ้องเขาก็ทำกัน
ยังขาดไหมคะแม่
ยังขาดอยู่
เดี๋ยวหนูขอร่วมด้วยนะคะ
สาธุสาธุตามสะดวกตาม
อืมเดี๋ยวเราขอร่วมด้วยเนาะ
ด้วยค่ะ
ค่ะ
สะดวก
ด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอร่วม
เดี๋ยวขอ
ขอด้วย
ด้วยคุณแม่
ร่วมด้วยนะ
นะคะ
ค่ะคนละนิดคนละหน่อย
คะแม่
เพราะว่าถึงเวลานั้นเราจะไป
ค่ะ
ค่ะ
วัดเก้าวัดนี้ก่อน
ค่ะ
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 อาจารย์ว่าดีไหม
ดีค่ะคุณแม่
ดีค่ะแม่
เมื่อมีโอกาสเราไปกัน
ดีมากเลยค่ะ
แม่ไปที่ไหนบอกบ้างนะคะหนูจะได้ติดร่างแหบุญแม่ไปด้วย
ก็มีจังหวะ
เนา
สาธุค่ะ
ค่ะ
ะ
สาธุ
พี่หนิงแต่อาจารย์ใส่ไม่ได้นะตอนเนี้ย
ค่ะ
สาธุ
ทำไมคะ
ใส่แล้วเหมือนเลยอ่ะ
สาธุ เออ
เออใช่
อ๋อเหมือนจริงๆอาจารย์ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้นะคะยิ่งปิดแบบนี้คนไม่รู้เหมือนเลยขออนุญาตนะคุณแม่
หลงเตียค่ะหลงเตีย
แม่ค่ะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
ให้ดรดาวใจไพจิตรฝากบุญ
ค่ะ
ถ้าแม่ตั้งใจจะทำให้พระสงฆ์เนี่ยหนิงว่าพระสงฆ์ในประเทศไทยก็มีประมาณ
ค่ะ
สามแสนกว่า
สามแสนกว่ารูป
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตคุณผู้ชมในรายการให้แม่บอกบุญหน่อยได้ไหมคะว่าถ้า
ค่ะ
ได้ค่ะ
ใครอยากจะร่วมบุญกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะสามารถจะร่วมบุญและติดต่อคุณแม่ได้ที่ไหนบ้างคะเดี๋ยวขอขอพี่ท่านพี่เลขาไปเอารายละเอียดมาให้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นขึ้นหน้าจอนะคะ
ขึ้นไว้ที่หน้าจอ
ดีค่ะ
ด้วยว่าด้วยว่า
ให้ค่ะ
มีความเต็มใจและอยากให้ทุกคนรู้ว่า
ค่ะ
หน้าที่ของเราคือการดูแลพระสงฆ์เนี่ยมันสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าพระสงฆ์ท่านจะไปหาอะไรมันก็ยากกว่าเรา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีก็ไม่เหมาะสม อันนี้เหมาะสมคือความเรียบร้อยท่าน
ค่ะ
หลายองค์ที่รับไปนะคะท่านบอกว่าเออบอกท่านใส่เลยสิคะหนูอยากจะถ่ายรูปท่าน
ค่ะ
ค่ะ
บอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่นะพรุ่งนี้อาตมาจะไปงาน เ
อืม
ค่ะ
ก็บไว้ใส่ไปพรุ่งนี้
อ่าเก็บไว้พรุ่งนี
เหมือน้ว่ากลัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากและระดับท่านเจ้าคุณหลายวัดนะคะที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
ไปเนี่ย
ค่ะ
ท่านบอกลงตัวเรียบร้อยใส่แล้วเรียบร้อยไง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันไม่
จ้ะ
ค่ะ
มันเป็นสีฉุดฉาดหรืออะไรออกมา
ค่ะ ในช่วงสุดท้ายของเอ่อของที่จะสัมภาษณ์แม่
ค่ะ
ค่ะ
ตะกี้เนี่ยตอนที่เราเบรกเราได้คุยกับแม่ไว้แม่บอกว่า
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวเราคุยกับแม่ช่วงหน้าต่อก็ได้เนอะเพราะเดี๋ยวเราจะยืดเวลามีคนบอกว่ายังอยากจะรู้เรื่องของแม่อีก
ค่ะ
ใช่ถ้างั้น
งั้นเดี๋ยวเราให้แม่พักก่อน
อ๋อได้ยินดี
ให้อยู่ท้ายรายการของเราด้วยเพราะเรามี
อยู่ท้ายรายการ
ยินดีค่ะ
ของขวัญจะมอบให้ด้วยนะคะ
ด้วย
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
นะคะ
ยินดี
คุณผู้ชม
อ่า
มากค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาคุยแซ่บโชว์นะคะและขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ดาวใจ ไพจิตรเรามีดอกไม้สวยๆจาก Gift Flower มอบให้สนใจ add ไปที่ Gift Flower นะค
ค่
สาธุ
ได้เลย
ะ
ะ
ค่ะสาธุ
ค่ะ
แม่คะแล้ว
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
พวกเราต้องอนุโมทนาบุญกับแม่
ขอบคุณค่ะ
อืม
ด้วยที่แม่ได้ตั้งใจทำเย็บหน้ากากเพื่อพระสงฆ์ด้วย
ค่ะ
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 นะคะ
เป็นหน้าที่ของชาวพุทธทุกคนนะคะเราต้องดูแลพระสงฆ์พระสงฆ์เนี่ยคือสาวกของพระพุทธเจ้าถ้าหากเราไม่ดูแลก็ศาสนาก็จะสูญสิ้นไปใน
ค่ะ
ค่ะ
ที่สุดนะคะ
ค่ะ
เนาะ
คนละไม้คนละมือนะคะเมื่อสักครู่นี้น้องหนิงก็ช่วยร่วมบริจาคด้วย สามพัน บาท
โอ
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
้ค่ะ
แม่ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นรูปสวยๆจากนะคะโซดาปรินติ้งมี
ค่ะขอบพระคุณมากสาธุค่ะ จากรายการ
จ้ะ
รูปเดียวในโลกนี้ให้คุณแม่ด้วย
ขอบพระคุณ
ค่
นะคะ
ค่ะสวยมากค่ะสวยมากค่ะ
ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วถ้าใครอยากจะติดตามเรื่องงานบุญของคุณแม่นะคะไปติดตามได้ใน Facebook ดาวใจ ไพจิตรนะคะใครอยากจะร่วมบุญด้วยก็เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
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 นะคะ
ใช่แล้ว
อนุโมทนา
คนละไม้คนละ
ค่ะ
ล่วงหน้า
มือค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้คุยแซ่บชัวร์คุยแซ่บชัวร์คุยแซ่บโชว์
ค่ะ คุยแซ่บโชว์
แขกรับเชิญจะเป็นใครมาชัวร์แน่นอนวันนี้ลาไปก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดู
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ซิว่าคุยแซ่บชัวร์เลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คุยแซ่บ Show คุยแซ่บ Show
ดูคุยแซ่บShow จบแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างแล้วก็กดกระดิ่งข้างบนนะคะ แล้วเราจะพบกันอีกในโอกาสต่อไปค่ะ อย่าลืมเพลงนี้นะคะ ทำไมถึงทำกับฉัน ได้